ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการรับกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Punching Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับวันนี้พี่จะมารีวิว ID 500 ชั่วโมงครับอ่ะเป็น ID ที่โคตรเกลือนะครับ เกลือที่สุดเท่าที่เคยจ้างมาแล้วนะครับบวกกับว่าจ้างเยอะที่สุดเท่าที่เคยจ้างมานะครับ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับอีก ID หนึ่งนะครับ 1,700 ชั่วโมงรอดูกันได้เลยนะครับ น่าจะจบช่วงวันเกิดพี่พอดีนะครับ ช่วงวัน19 กรกฎาคมน่าจะช่วงนั้นครับก็ รอดูกันไปนะครับโอเค มารีวิว ID นี้มารีวิว ID นี้ก่อนนะครับลิ้นพันเฉยเลยอ่ะเริ่มแรกนะครับ ตัวที่เขามีมาให้ก็คือ4ตัวนี้นะครับนี่1 2 3 4นะครับอ่ะ4ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ พี่ก็ปั้นอัพเวลมาเรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วก็ทำทีมใหม่ อันนี้ทำไปแล้วนะครับ นี่เลยประมาณ3ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอีก3ตัวที่พี่เจาะรูไว้นะครับ ก็คือเจ้า นารูโตะนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยอันนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ตัวพื้นฐานที่เขามีมาให้พี่เหมือนกันนะ เจ้า Endeavor นะครับ แล้วก็โชนะครับก็นี่ครับจริง ID นี้พี่ว่าจะ trade ของให้เยอะๆอยู่ครับ แต่ว่า ลูกค้าเปลี่ยนใจให้ไป trade ของให้กับ เจ้า ID หลักนั่นเองนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ID นี้ก็พี่ก็ทำการเจาะรูตัวไว้หนึ่งตัวอ่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาปั้นต่อนะครับ แล้วก็ ทำ craft อ่ะทำ craft ด่านท้ายนะครับ ก็จะลองรีหา part สมอง3ให้ตัวรับสักตัวนะครับ แต่ว่ามีสมอง3อยู่2ตัวแล้ว อันนี้คือประเด็นหลักครับ อันนี้คือสุ่มได้มานะครับไอ้พวกนี้สุ่มได้มานะ ไม่ใช่สุ่มออกตู้ได้นะครับ ไปสุ่มออกตู้มาก็สุ่ม part ถึงจะได้นี่ แต่ดีวายไม่ออกเลยนะครับ อยู่กับพี่ประมาณ500ชั่วโมง อันนี้ก็แถมเวลาให้เขาด้วยนะ ก็งงว่าเชิญไม่ออกสักตัวเลยนะครับอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับน้องบิ๊กนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ID นี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะทำการ craft ตัวนะครับ เป็น ID ที่รู้สึกว่าสั้นมากนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับอ่ะแล้วก็นี่นะครับพี่ทำ leader ตัวถ่ายด่านท้ายไว้นะครับ แล้วก็อันนี้จะมาทำ craft ผีด่านท้ายนะครับอ่ะก็ ตัว part ลุงก็ไม่ค่อยออกครับอ่ะก็มีออกมา2ตัวนะครับสำหรับด่านท้ายนะ แล้วรูดอัพตันไปเลยนะครับผลอันนี้ผลพี่ไม่ได้ trade ไว้ให้เลย อันนี้คือพี่ฟาร์มไว้อย่างเดียวนะครับอ่ะ ก็จะได้ผลประมาณนี้นะครับเหลือเหลือในการใช้งานนะครับ มีหินดันอยู่ 58,000 ชิวๆเลย แล้วก็หินดันท้ายนี่ทำแล้วป่า อ่ะที่อาจจะดูดดิชาร์จกับน้ำแข็งเดี๋ยวต้องบอกน้องเขาก่อนนะ โอเคเดี๋ยว น่าจะไม่ต้องเร่งความเร็วคลิปนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ ID นี้เพราะว่าที่ทำไว้บางส่วนแล้วนะครับเอาจริงก็คือเตรียมของไว้รอดีวายแต่ว่ามันไม่ฟูเลยตัวนะครับก็นั่นแหละพี่ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าID ที่เกลือๆเนี่ยพี่ไม่สามารถช่วยได้ครับเนื่องจากว่า พี่ไม่สามารถเสกเข้าตัวให้ได้หรือว่าเพิ่ม luck ให้ได้นี่ครับเพราะฉะนั้นก็ ID เกลือพี่ก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็พี่ช่วยอะไรไม่ได้จริงเนื่องจากว่า โคตรเกลือครับ โอเคเดี๋ยวเรา craft เชนนี่กันก่อนนะครับ จริงๆก็พี่อยากลอง re part หา part ลุงดีๆให้ตัวรับแต่ก็ ไม่ออกไม่ออกเลย ก็ อาจจะลองหินไว้ให้สมองสามพวกนี้นะครับเดี๋ยว น่าจะให้น้องเขาปั้นต่อเลยครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พิจารณาน้องเขานะครับว่า เขาจะทำยังไงต่อครับก็ปลดมา5ตัวนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หลายๆคนนะครับถามว่าไอ้ผมสุ่มไปเท่านี้สุ่มเท่านี้เกลือไหมอันนี้สุ่มไป500ชั่วโมงนะครับ โคตรเกลือนะครับก็รวมเวลาฟาร์มก็น่าจะประมาณ150ชั่วโมงที่ฟาร์มนะครับที่เหลือจะเป็นสุ่มส่วนมากนะครับเพราะว่าไอดีนี้พี่ฟาร์มให้เยอะจำนวนหนึ่งนะครับก็คือฟาร์มแบบ รายวันนะครับแต่ว่าถ้านับเป็นเวลาฟาร์มเนี่ยพี่จะฟาร์มช่วงอุกกาบาตตกฟาร์มชั่วโมงดันอย่างเงี้ยดันมาแล้วนะครับชั่วโมงหนึ่งเนี่ยพี่จะฟาร์มดันอยู่ประมาณ10-20 นาทีนะครับเนื่องจากว่าฟาร์มแค่ดันตรงกลางแล้วก็ฟาร์มดันแดงนั่นเองครับแค่นั้นก็พอแล้วนะดันแดงส่วนมากมันไม่ต้องลงครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนถามนะครับว่าพี่ฟาร์มอะไรบ้างเหรอครับพี่ฟาร์มให้ทุกอย่างนะครับ ก็ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ก็พี่ฟาร์มให้ทุกอย่างจริงๆนะครับเพราะว่า มันจะได้คุ้มค่าต่อตัวเราด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเอาตัวรับยัดตู้ ตัวทองนี่ตัวทองแล้วตัวทองนี่ด้วยกัน จำได้ว่าด่านเฟรม ดูกันนะครับ ปึ๊บโอเคตู้ว่างหนึ่งตู้พอดี ก็ ใส่เป็นตัวทองไปเลย เอ๊ะ ก็เราจะเอาตัวนี้แทนดีนะไม่เป็นไรนะครับเอาตัวนี้ยัดไปว่า เดี๋ยวจะเจาะรูตัวนี้นะครับก็ยัดตู้ตัวนี้ไปเลยครับ แล้วก็ในห้องใหม่นะครับห้องอัปเดตใหม่นะครับส่วนมากนะครับพี่จะไม่ได้เอา ID ลูกค้าเข้านะครับถ้าไม่ได้อัพถึงคูณ4นะครับเนื่องจากว่า ในห้องเนี้ยถ้าไม่อัพเนี่ยไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้า อุ้ย มีเสียงด้วยเหรอ บางคนที่เราควรที่จะเลือกสักอย่างนะครับระหว่างฟาร์มของในนี้แล้วก็ไปสุ่มตัวนะครับพี่มองว่าใครที่ตัวยังไม่น่ายังพอไม่พอมีเล่นเนี่ยก็แนะนำให้ สุ่มตัวก่อนนะครับโอเค แล้วก็เขาบอกว่าในนี้มี secret อยู่ด้วยนะครับสำหรับตาเดียวนะ ตาเดียวประกาศมานะครับว่ารอคนเจอ secret ในนี้อยู่นะครับซึ่งพี่ก็ยังไม่รู้นะครับว่า หายังไงนะครับก็อาจจะต้องตามป้ายพวกนี้มาหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นประตูวาร์ปไปอีกโลกหนึ่งที่มีผลดีวาย drop อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เวลาเราเข้ามาอยู่ในนี้นะครับที่เคยบอกไปแล้วนะครับว่าได้อะไรบ้างก็คือมันจะมีผลเกิดนะครับก็ เวลามันจะมีผลเกิดอ่ะเดี๋ยวพี่พูดวนอีก มีผลเกิดนะครับ ผลพวกนี้ผลไม้พวกนี้มาทุกอันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมี passive token ให้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ ทำให้คุ้มค่าสำหรับคนที่ ไม่ได้เติมนะครับพอไม่ได้เติมก็เหมือนจะฟาร์มได้เท่ากับคนเติมเลยนะครับอ่ะ นี่คือ secret เขาหรือเปล่า นะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ยังไม่เจอ secret ใน map นี้นะครับอ่ะก็ ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ secret หรือว่าความลับในห้องนี้นั่นเองครับอันนี้พี่ก็รอดูอยู่นะ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในห้องนี้นะครับ เวลาเราเข้ามาอยู่พี่เคยพูดไปแล้วว่า ตัวในตู้ยัดเวลกับตัวในตู้ Limit Breaker เนี่ยมันจะ เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับอัพใช้ทั้งหมด 4,150 bucks นะครับ อย่างที่เคยบอกไปเลยนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้องนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะนอกเรื่องไปไกลนะครับ มาต่อกันที่ ดีนี้กันต่อครับส่วนมากไม่ค่อยมีอะไรนะครับ พี่น่าจะเตรียมของไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เขารออัพเวลนั่นเองนะครับ เพราะว่า คลิปที่พี่ลงนี่น่าจะเป็นนี่ช่วงใหม่อยู่แล้ว ก็น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่วันนะครับ เป็นอัปเดต patch อีก patch หนึ่งก็คืออัปเดต26นี่เองนะครับโอเค เดี๋ยว พี่ไปอัพ talent ตัวรับให้เขาก่อนละกันนะครับดินไม่มีอะไรมากจริงๆนะไม่มีอะไรมาก เพราะว่า ของมันมีอยู่แล้วบวกกับว่า มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเพิ่มนะครับ แล้วก็ จากที่เราตัดสินใจนะครับเผื่อใครอยากรู้ว่าไอ้พี่ผมมีตัวนู้นตัวนี้ผมอัพ talent แล้วไอ้นั่นก่อนดีไหม แนะนำนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรี passive สมอง3เนี่ยแนะนำให้อัพเวลไปให้สุดก่อนนะครับ เราค่อยทำการ รีพาร์ทนะครับ จะคุ้มค่ามากกว่าเนื่องจากว่า เราจะสามารถปั้นเลเวลได้สูงสุดครับตอนนี้ปลดมา 300 แล้วนะครับพี่มองว่า 300เนี่ยใน patch หน้าอัพไม่ยากเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะปลดเวลมาอีกหรือเปล่านั่นเองนี่ก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องการปลดเวลนะครับ เหมือนเขาจะมีใจแอนกับสมอง3ก็เตรียมไว้เลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเคเตรียมไว้หมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใส่ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อน้องเขา เผลอดัดบิวนะครับปึ๊บ เป็นเอ็ดบวกครับปึ๊บ แล้วก็ตอนนี้นะครับ rank talent เนี่ยมีสูงสุดก็คือ Z นั่นเองนะครับ ที่เผื่อใครสงสัยนะไอพี่ตอนนี้ talent ตันเท่าไหร่ครับ แต่ว่าต้องเจาะ2รูนะครับ ถึงจะสามารถ อัพได้นั่นเองครับโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ ID นี้โคตรไม่มีอะไรเลยครับ นอกจาก จัดตู้ไปบางตัวแล้วก็เจาะรูนั่นเองครับโคตรเกลือครับ ID นี้เป็นความรู้สึกที่แบบแย่มากนะครับ เพราะว่า อยากให้อย่างน้อยเนี่ย DY ออกสัก2ตัวก็ยังดีนะครับสำหรับกิลกาเมสหรือว่า Endeavor แต่นี่ เล่นไม่ออกสักตัวเลยนะครับพี่เครียดเลยนะฮะโอเค ขออภัยสำหรับการปั้นไอดีที่ได้แค่นี้นะครับสำหรับน้องบิ๊กนะขออภัยด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับไอดีนี้เนื่องจากว่าโคตรเกลือครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามให้ก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ